ครับสวัสดีครับพบกับช่อง ToToZa Channel นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ ก็ EP นี้ครับก็เกี่ยวกับรถ CLICK160 นะครับตัวใหม่ นะครับก็เป็นการนะครับเอาท่อเดิมนะครับไปทำการผ่าหรือผ่าโล่งเงียบนะครับ ที่ร้านช่างอ้วน PMC นะครับก็จะเป็นท่อแท้นะครับที่เราเอาไปทำ นะครับท่อ เราสามารถบอกได้ว่าเราทำรถเครื่องยนต์เป็น step อะไรรถเดิมรถทำอะไรบ้างสามารถบอกเขานะครับบอกทางร้านร้านก็จะ ทำตาม step เครื่องยนต์ได้เลยนะครับวัสดุที่ทำก็จะเป็นคอสเตนเลสนะครับที่ผมทำหรือถ้าใครชอบ สายไทเทก็สามารถเดินคอท่อเป็นไทเทเนียมได้เหมือนกันนะครับ ก็สามารถบอกที่ร้านได้เลยว่าเราอยาก จะได้แบบไหนนะครับรอยเชื่อมค่อนข้างที่จะสวยมากนะครับแล้วก็งานละเอียดงานเนียนนะครับก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ ช่วงกระแสช่วงนี้นะครับก็ที่ร้านก็ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงนะครับ ส่วนปลายท่อนั้นน่ะ จะมีการผ่านะครับทำไส้ในใหม่นะครับ แล้วก็ระยะเวลาในการทำเนี่ยไม่เกิน2ชั่วโมงนะครับถ้าไม่ติดลูกค้าอื่นนะครับก็คือเริ่มทำจากของเราเลยนะครับหรือถ้ามีของนะครับที่เขาไว้สแปร์แล้วก็ตรงกับสเปคเครื่องยนต์เนี่ยเขาสามารถทำการสับให้เราได้เลยนะครับแต่พอดีผมไปเนี่ยก็คือของไม่มีนะครับพอดีเขาส่งให้ทางร้าน อื่นๆที่รับจากร้านเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับก็จะเป็น ร้านModify ทั่วไปนะครับที่รับจากทางร้าน PMC ไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็ ครับส่วนตัวผมเนี่ยพอใจมากๆนะครับในการที่เอาท่อไปทำนะครับเสียงค่อนข้างที่จะ ทุ้มนะครับนุ่มแล้วก็เวลาเราเปิดคันเร่งเนี่ยจะไม่ดังจนเกินไปก็คือไม่ดังเลยดีกว่านะครับก็คือเป็นโทนเสียงต่ำๆนะครับ ก็ถ้าเราอยากได้เสียงแบบไหนนะครับเราสามารถบอกเขาได้เลยนะครับส่วนตัวก็จะชอบเสียงแบบเป็นท่อผ่าหมกผ่าโล่งเงียบนะครับ ประมาณนี้แต่ถ้าฟังจาก หูฟังเนี่ยจะค่อนข้างใกล้เคียงกับ <coughs> เป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือผมว่าก็ใกล้เคียงกับ เรามาฟังเองครับก็คือมาฟัง จากหูเราเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงแต่ว่า ยังไงถ้าจะฟังเสียงก็แนะนำให้ใส่เป็นหูฟังบลูทูธแล้วกันนะครับ โอเคเลยเพราะว่าเสียงเนี่ยจากที่ฟังจากตัวผมเองเนี่ยไม่เกิน 95 เดซิเบลนะครับตามกฎหมายกำหนดแน่นอนนะครับซึ่งในปัจจุบันนะครับตอนนี้นะครับในราคาที่ผมไปทำเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นราคาสับหรือเป็นราคา ผ่าแล้วก็รอรับเนี่ยในราคา 2,800 บาทนะครับ ก็คือแบบในคลิปเลยนะครับ ทางร้านก็ยังสามารถ เดินคอท่ออย่างเดียวหรือจะเดิน หรือจะผ่าปลายอย่างเดียวก็คือเราก็สามารถบอกเขาได้ด้วยอยากได้ไทเทเนียมก็บอกเขาได้นะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของกระแสของลีด125ก็ค่อนข้างมาแรงนะครับ ที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้ก็คือ ก็มีการ ทำนะครับของลีด125เนี่ยที่ร้านนี้เยอะมากๆนะครับของ PMC นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะทำส่งร้านด้วยแล้วก็มีรอทำที่หน้าร้าน ด้วยอีกเหมือนกันนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ ไม่จำเป็นถ้าอยู่ใกล้ก็สามารถติดต่อนะครับทางร้านนะครับเข้ามาทำได้เลยนะครับถ้ามีของก็สับเลยไม่มีของก็อาจจะต้องรอนะครับรอทำนะครับเหมือนของผมไม่เกิน2ชั่วโมง นะครับโดยประมาณนะครับแล้วก็ถ้าใครอยู่ใกล้ตัวแทนนะครับที่ทางร้าน Modify เขามารับซื้อไปก็ไปตามตัวแทนที่อยู่ใกล้ก็ได้เพราะราคาจะเท่าๆกันใกล้เคียงกันนะครับก็ไม่จำเป็นที่จะต้องถ้าเราอยู่ไกลก็ไม่จำเป็นจะต้องมาก็ได้นะครับหรือใครอยากจะมาเที่ยวอยากจะมาดูก็ได้เหมือนกัน คุณภาพเหมือนกันนะครับก็ทำส่งร้านกับทำให้ลูกค้าหน้าร้านเหมือนกันนะครับ ก็ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับฝากกดติดตามช่องด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับใครถูกใจก็ กดไลค์นะครับแล้วก็ยังมีคลิปอื่นๆนะครับยังไงก็ย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับเกี่ยวกับ CLICK160 แล้วก็เป็นรถของรุ่นอื่นๆก็ยังมีอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับร้านนะครับคือเจตนาทำมาเพื่อแชร์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ ยังไงก็ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับเดี๋ยวไปชมคลิปเสียงนะครับเต็มๆที่ท้ายคลิปกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ EP ต่อไปนะครับ การทำโช้คคู่นะครับฝากติดตามด้วยมีแน่นอนครับคลิปต่อไป สวัสดีครับ